สวัสดีนะครับ สวัสดีวันนี้วันศุกร์นะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูออเดอร์ปลายไส้ของผมเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งอาจจะตรงกับหลายๆท่านนะครับ ที่เข้าจุดเดียวกันเลยนะครับ win rate นี้ค่อนข้างต่ำนะ แต่ RR นี่คือ1ต่อ3นะครับ นี่ก็คือเป้าที่จะออก TP นะครับ แล้วนี่คือจุดเข้านะ สำหรับวันศุกร์นี้ก็คงจะพอแล้วครับ ส่วนเมื่อวานนี้ข่าวนี้เห็นไหมครับ กระชากแล้วก็ทิ้งไส้ ถ้าเราไม่มี SL หรือไม่มีดอดาวนี่เรียบร้อยเลยนะครับ โชคดีที่ผมเผื่อไว้จากเข้าปลายไส้แล้วก็มี SL ที่ค่อนข้างลึกนะ ก็คือ1,000 จุด ก็เตรียมตัวเก็บ TP ครับ